สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูแพมในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในเช้าวันอังคารแบบนี้นั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้จักสระอีกหนึ่งตัวค่ะ แต่อยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในสระตัวใด ถ้าอยากรู้แล้วให้เด็กๆเอามือกอดอก เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงค่ะ แล้วเราก็จะไปเรียนต่อในสระอือพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย
สระอือ จะอยู่บนพยัญชนะต้นตามด้วยตัวสะกดและวรรณยุกต์ ตัวอย่างเช่นคำนี้เลยค่ะ ตื่น อ่านว่า ตอ อือ นอ ตื่น ไม้เอก ตื่น สระอือ ถ้าไม่มีตัวสะกด จะมีออ่างอยู่ข้างของสระอือ ตัวอย่างคำแรกกันเลยค่ะ มือ อ่านว่า มอ อือ มือ ลือ อ่านว่า ลอ อือ ลือ ถือ อ่านว่า ถอ อือ ถือ มาดูใบงานแรกของเรากันเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆดูภาพน้องฟ้ากำลังนอนป่วยและระบายสีคำสระอือ ใบงานที่สอง คำสั่งให้เด็กๆดูภาพน้องก้องชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายในสวนสาธารณะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงในวันอากาศดี แล้วช่วยน้องก้องเขียนสระอือในคำให้เป็นคำที่สมบูรณ์และอ่านออกเสียง ใบงานที่สาม คำสั่ง ฝึกเขียนคำและฝึกอ่านคำ ใบงานนี้จะมีทั้งหมดสี่คำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสะกดให้เด็กๆฟังก่อนนะ คำแรก ถือ ถอ อือ ถือ คำที่สอง มือ มอ อือ มือ คำที่สาม สะดือ สออะสะ ดออือดือ สะดือ คำที่สี่สุดท้าย หารือ หออาหา รออือรือ หารือ และให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะ พร้อมกับเขียนในบรรทัดที่สอง เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนสระอือนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ